กันไปต่อที่จังหวัดชัยภูมิครับได้เกิดเหตุฟ้าผ่าวัวฝูงหนึ่งนะครับตายยกฝูงเลยขณะที่เจ้าของเนี่ยพาพวกมันไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ครับ นายณรงค์ศักดิ์สกุลอนันต์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านชวนอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิได้ไปตรวจสอบเหตุฟ้าผ่าวัวของนางสมบูรณ์สายทองอายุ 41 ปี ชาวบ้านหมู่ 8 ตำบลหนองตะไก้นะครับเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่นะครับยกฝูงทั้งหมด 5 ตัววัวตั้งท้องด้วย 1 ตัวนะครับซึ่งเจ้าของวัวเล่าให้ฟังว่าปกตินั้นจะปล่อยวัวเลี้ยงไว้ที่ท้ายสวนของหมู่บ้านแต่เมื่อวานนี้ครับเกิดมีฝนฟ้าคะนองตลอดทั้งวันจึงได้นำวัวไปหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับบ้านของตนเองขณะกำลังเดินทางกลับนั้นเกิดฟ้าผ่าลงมาอย่างแรงทำให้ฝูงวัวแน่นิ่งไปจึงได้วิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับทำให้เกิดความสูญเสียขึ้นเบื้องต้นได้ประสานให้ทางปศุสัตว์อำเภอบำเหน็จนรงค์ได้เข้ามาตรวจสอบเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปแล้วนะครับ